ค่ะ
ครับผม อาจจะนานนิดนึงนะกำลังใจค่อนข้างจะเยอะสำหรับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองห้า
การมอบดอกไม้เราไม่จำกัดเวลานะคะมอบได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับ เนี่ยคือหมายเลข13ของเรานะครับต่อไปเป็นหมายเลข14นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นางสาวพิชามนอ่อนโสนะครับชื่อเล่นชื่อน้องกบนะครับอายุ
ค่ะ
42 ปีส่วนสูง160 เซนติเมตรครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขยูงส่งเข้าประกวดครับ แล้วก็ยังเป็นข้าราชการอยู่ที่ทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลขยูงนะครับ เป็นนักวิชาการตรวจสอบภายในขององค์การบริหารส่วนตำบลขยูงครับ
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดที่ทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายนะคะสำรวจนะคะข้างกายมีโทรศัพท์มือถือหรือไม่รับได้ที่พิธีกรนะคะโทรศัพท์มือถือค่ะ
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลขยูงนะครับกองเชียร์นะครับเชิญเลยนะครับกองเชียร์ เมื่อวานนี้เกือบได้รางวัลนะฮะ เฉียดนิดเดียวนะครับเมื่อวานนี้
โอ้ยวันนี้
ที่เดินแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลขยูง
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมท่านปิติเทพเดชกุลนะครับภูมิใจนะครับเห็นพี่น้องเราชาวอุทุมพรพิสัยเนาะ
ครับ
มีความสมัครสมานสามัคคีดูที่หลัก ดอกไม้หลั่งไหลมาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าคณะกรรมการของเราเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสิน
ครับผม
ชนะเลิศรองชนะเลิศ
ใช่ครับ
ขวัญใจอุทุมพรอยู่ที่พี่น้องของเราครับผม
ครับขวัญใจอุทุมพรอยู่ที่ดอกไม้นะครับอยู่ที่ดอกไม้ความงามอยู่ที่คณะกรรมการตัดสินนะครับ
ตอนนี้แอบอิจฉาอาจารย์เอสกับเฮียตีนะคะได้ดูสาวงามอย่างใกล้ชิดค่ะ อาจจะหนักใจบ้างนะคะ
ลำดับต่อไปหมายเลข15นางสาวจันทการ สุธาอัต ชื่อเล่นน้องสายป่าน สัดส่วน167น้ำหนัก60 634 เอว26สะโพก34ผู้ส่งเข้าประกวดนายกเทศมนตรีตำบลกำแพง
เพลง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 
ภูมิลำเนาของน้องเขาอยู่ที่บ้านเลขที่181/1 หมู่ 7ตำบลกำแพง
นี่ ท่านนายกส่งไปแล้วนะฮะรางวัลมิสแกรนด์จังหวัดก็ได้มาแล้วนะครับ
ว่าฮะอ๋อ
เอ๊ะทำไมหมายเลขนี้เสียงดังจังเลยข้างเวที
เอาเลยฮะ ออกหน้าออกตาใช่ไหมครับนี่
ออกหน้าออกตา
พิธีกรเป็นกลางนะฮะ
เป็นกลางนะครับ
พิธีกรเป็นกลาง
อาชีพของน้องเขานะครับน้องสายป่าน
เอียงนิดเดียวเอง
ครับรับราชการ
เป็นข้าราชการครูครับ
ครับผมเป็นครูเนาะ
ใช่ครับเป็นคนบ้านตำแยนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับน้องสายป่านเป็นคนบ้านตำแย
เอาลูกหลานบ้านเรานะครับ
ใช่ครับลูกหลานบ้านเราเองนะครับ
งานอดิเรกปลูกต้นไม้
ครับผม รอบแรกนายกบอกว่าซอฟต์ไว้ก่อน <laughs> ซอฟต์
คติประจำใจระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ม้า
ครับผม ท่านนายกเทศมนตรีก็มาท่านรองนายกชัยรงค์ก็มาท่านส้ท.กัลยาก็มา
โอ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เลย
ไม่ต้องกักรอบแรกไม่ต้องกักนะคะ
เอา
รอบแรกเรากักรอบที่สองเราแบนนะ
เรากักใช่ไหมคะ โอเค
รอบที่สามเราเป็นกงเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวขอพูดกีฬาที่ชอบของน้องก่อนน้องสายป่าน กีฬาที่ชอบแบดมินตันนะครับอาหารที่ชอบส้ม
ส้มตำไทย
ตำไทยนะครับความสามารถพิเศษร้องเพลง
ครับผม
ก็น้องสายป่านนะครับ
จากเทศบาลตำบลแพ
จาก
สวยไหมฮะ
ย้ำอีกจากเทศบาลตำบลกำแพง
หมาย เลข
เอาละ
15ต่อไปสาวงามหมายเลข16ค่ะนางสาวพฤกษาแขวงเมืองน้องปอเช่อายุ19ปีค่ะโอ้โห
โอ้กองเชียร์เยอะ กองเชียร์เยอะนะครับ
เอาป้ายมาด้วยกลัวไม่รู้ว่ามาจากองค์การบริหารส่วนตำบลตาเกต
ว้าวว้าวว้าว
ส่วนสูง177เซนติเมตรนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเกตส่งเข้า
ขอเสียงหน่อ
ขอเสียงตาเกตหน่อย
ประกวดค่ะ
ยว้าวมาหมดทั้งตำบล
มาทั้งตำบล
เอาละครับ
ไม่เอาป้ายไฟมาด้วยนะครับ
ถ้าท่านจะเข้าศรีสะเกษผ่านตาเกตยากนะครับ
ถ้าป้ายไฟจะสวยมากเลยนะ ครับ
ค่ะ
กำลังทำทางด้วย
ใช่
ถ้าไม่ชนะวันนี้ห้ามเข้าศรีสะเกษนะครับ
ครับผมเอาเสียงไม่พอดอกไม้มาเลยครับตาเกตครับเชิญ
ดอกไม้มา
มาเลย
ครับ
ตาเก
ค่
ดอกไม้มา
ต
ะ
เลย ดอกไม้มาเลยครับตาเกต
มาทั้งตำบลเลยนะคะวันนี้ค่ะ
วันนี้เรามารอสองถังแล้วรอดอกไม้จากองค์การบริหารส่วนตำบลตาเกต
น้องปอเช่กำลังศึกษาอยู่นะครับเป็น
ค่ะ
ครับผม
นักศึกษางานอดิเรกก็คือร้องเพลงอ่านหนังสือฟังเพลง คติประจำใจบอกว่ายอมลงทุนด้วยความเหนื่อยในวันนี้ อนาคตจะมอบเป็นผลกำไรตอบแทนให้คุณถูกต้องนะครับ
ครับผม
กีฬาที่ชอบคือฟุตบอล อาหารที่ชอบคือชาบู เนื้อย่างไม่ต้อง
เมื่อวันอาทิตย์ไปทานมาแล้ว
ความสามารถพิเศษร้องเพลงนะครับมาทั้งตำบลนะครับตะเกต ภูมิใจครับดีใจนะครับวันนี้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของ
ครับผม
ชุมชนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับ
อำเภอพลวิสัยแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีงานจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการรวมนายกรวมกำนันรวมผู้ใหญ่บ้านรวมพี่น้องประชาชนทุกตำบลมาอยู่ที่บริเวณ
ครับ
หน้าสนามหน้าที่ว่าการอำเภอแห่งนี้นะครับ
และก็รวมเครื่องเล่น สวนสนุกมาด้วย
อลังการมากครับ
โอ้ยยังไม่เห็นรถถังสมัยก่อนจะมีเมียงู
ครับผม ครับผ่านไปแล้ว16สาวงามนะครับต่อไปหมายเลข17นะครับนางสาวจันทิดาทองมูลชื่อเล่นว่าน้องส้มโอ อายุ19ปีส่วนสูง165เซนติเมตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงส่งเข้าประกวด
ก็ประกว ดเอาละครับสำโรงสำโรง
สำโรงนี่ยอมไม่ได้จริงๆนะฮะสสแนนของเราก็อยู่ตำบลสำโรง วันนี้ท่านมงคลพัฒน์มาเชียร์เองเลย
ครับผม ก็อาชีพนักศึกษาอยู่นะครับงานอดิเรกฟังเพลงฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับคติประจำใจ กีฬาที่ชอบแบดมินตันนะครับแล้วก็อาหารที่ชอบต้มยำความสามารถพิเศษร้องเพลงครับผม
ครับผม กองเชียร์จากองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงขอเสียงหน่อยเร็ว เอาอยู่มุมไหนนี่
กองเชียร์ค่ะ
อ๋อกองเชียร์อยู่มุมนี้
องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงค่ะ
เอามาแล้วเชิญเลยครับเชิญเลย ส่งทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ส่งทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวานนี้แยกลำดับกันนะครับระหว่างชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงแพ้กันนิดเดียว
ใช่ค่ะ อ๋อ มีส่วนร่วม 0.01 ใช่ค่ะ
ครับผม มอบดอกไม้ได้เลยนะครับใจเย็นๆนะครับเรามอบได้ทั้งคืนนะครับเราจะรอท่านจนกว่าจะมอบเสร็จนะครับ
ไม่รีบไม่รีบ วันนี้เราไม่รีบนะคะไม่จำกัดเวลา
เราไม่รีบเราไม่รีบ
วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสันติภพนะครับท่าน พ่อเมืองของเรานะครับท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยท่านนายกสมพงษ์บุริวากรนะครับท่านนายก ทุกเทศบาลทุกอบตเลยนะครับท่านพิสัยเยอะขนาดไหนนะครับขอบคุณคุณพี่ต้องของเรานะครับพี่พงษ์พันธ์ใจดีพัฒน์นะครับที่ได้ถ่ายทอดสด
ไทม์นิว
ทางนิวแล้วก็หลายช่องด้วยนะครับหลายช่อง
เวลาข่าวเวลาคุณ ก็ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนงนะคะในวันนี้ที่
ครับผม ทุกเพจทุก
ประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมการประกวด
ครับผมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นางงามวิศวะสงกรานต์ของอุทุมพรพิสัยให้กับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะได้ร่วมชมค่ะ
ครับผมหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข18นางสาวนิชกรเม่าทองชื่อเล่นน้องต้นอ้ออายุ19ปี สัดส่วน162น้ำหนัก41อก31เอว24สะโพก34ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะอ้าวขอเสียงหน่อ
ตรงไหนคะโอ้
ย โอ้ยมาเบิดตำบลเลยบ่นั่น ว้าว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 
มี อีกบอมีอีกบอมาหมดแล้วบอ
ว้าว อ่ะ น้องเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่35หมู่3 ตำบลปะอาวนะครับเป็น
ค่ะ
ลูกหลานของเราชาวอุทุมพรพิสัยนี่แหละ ขณะนี้กำลังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่งานอดิเรกก็คืออ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดน้องว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวรอบที่สองเราจะได้ฟังเสียงเพราะๆเนาะ
เชิญค่ะกองเชียร์จากตำบลปะอาวค่ะ
มาอ้า ว
ขนมาทั้งตำบลนะคะ
ปาดลูกหลานมาเบิดตัวนี่
ลูกหลานก็มา
ตำบลปะอาวกรุณาถอยรถทัวร์ของท่านมันกีดขวางการจราจร ไปถอยรถทัวร์ออกก่อนนะครับกีดขวางเขานะครับ
ลูกหลานก็มานะลูกเด็กเล็กแดง
มา ทั้งตำบล โอ้ย ท่านสจอยู่ที่ไหนอยู่ปะอาวหรือเปล่า อ๋อ อาหารที่ชอบนะครับ สำหรับน้องต้นอ้อนะครับข้าวผัดกุ้งก๋วยเตี๋ยว ความสามารถเต้นดีดกีตาร์ได้ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยว้าว
อ๋อความสามารถพิเศษ
โอ้ยเหมือนพี่เลยพูดภาษาเขมรได้นิดหน่อย
หมดหรือยังคะปะอา
โอ้ยดอกไม้ดอกไม้
ขนมาทั้งตำบล
ดอกไม้ต้องเป็นของเราแค่นั้นนะครับดอกเข็มอยู่หน้าอำเภอไม่ต้องเอามานะครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ดูด้วยดอกเข็มไม่นับนะคะ
พรุ่งนี้เช้าเจ้าที่รถต้นไม้บอกว่าดอกเข็มหายหมดนะครับ
ค่ะดอกเข็มหาย ดอกเข็มไม่มีผลต่อคะแนนนะคะค่ะ
โอ้ ไม่มีผลต่อกัน
ค่ะ
โอ้ยภูมิใจภูมิใจนะครับ เอ้ย เอาทิชชู่มาให้ท่านประหลัดอัญชลีพรอยู่หนูพะเนาเมื่อกี้อันยิ่งใหญ่ของเราชาวอุทุมพรพิสัยครับผม
ทุกท่านทุกอปทนะคะสร้างการมีส่วนร่วมสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรนะคะ
ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พ่อเมืองของเรานะครับท่านมีดำรินะครับจัดงานขึ้นมาเลยยิ่งใหญ่มากนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่รับนางงามเดินสายด้วยนะ
ไม่มีครับไม่มี
ต้องเป็นลูกหลานของชาวอุทุมพรพิสัยด้วยนะคะ
ครับผม และพิธีกรก็ต้องสวยด้วยนะครับท่านบอกว่านะครับ
ประมาณนั้นนะคะ มิกล้าปฏิเสธเลยค่ะ
<laughs> หมายเลขต่อไปครับ
สาวงามหมายเลข 19 ค่ะนางสาวจิตราพรโสธาตหรือน้องหมิวนะคะอายุ 31 ปีส่วนสูง 160 เซนติเมตรค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ส่งเข้าประกวดค่ะ
ตำบลแก่
อยู่ไหนคะอยู่ไหนค่ะ
ตำบลแก
ตำบลแค่อยู่ไหนคะ
จระเข้ตำบลจระเข้
จระเข้
<laughs> เอาละครับ น้องก็มีสัดส่วน160น้ำหนัก
ค่ะ
49อก32เอว26สะโพก39ขออนุญาตนำเรียนในสัดส่วนนะครับเพราะคณะกรรมการของเราจะเอาเข้าพิจารณาในการตัดสินด้วยนะครับ
ค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับน้องก็มีภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่แหละรับราชการแล้วนะครับ คติประจำใจบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้อาวุธ
กองเชียร์ตำบลแค่ครับอยู่ตรงไหนครับกองเชียร์ตำบลแค่
ขอแค่หน่อยนะครับคติประจำใจบอกว่าอย่าใช้อารมณ์
ดอกไม้มาเลยครับกำลังใจสำหรับสาวงามของเรานะครับ
มาแล้วครับเยอะมากเลยเหมือนกันมาทั้งตำบล ถ้าท่านจะเข้าศรีสะเกษทางฝั่งนี้ก็ต้องผ่านตำบลแค่ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ คติประจำใจของน้องก็บอกว่าน้องเหมียวนะครับอย่าใช้อารมณ์ จงใช้แต่ความคิดกีฬาที่ชอบฟุตบอล อาหารที่ชอบส้มตำผัดไทยนะครับเหมือนพิธีกรทั้งหมดเลยนะครับความสามารถฟ้อนรำ
ครับผมวันนี้นายกสรศักดิ์
นั่นคือน้องหมิว
900,000 มาเอง
โอเคครับ
เสียเงินไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าท่านนายกค่ะ
ท่านนายกครับ มอบเงินสดด้วยก็ได้นะครับท่านนายกไม่ต้องมอบแต่ดอกไม้นะครับ
ไม่เงินสดท่านโอนแล้วนะคะท่านนายกโอนแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ท่านนายก
พรุ่ง นี้ยังมีการประกวดร้องเพลงพร้อมหางเครื่องก็ยังมีขวัญใจเจ้าอุทุมพรด้วยนะครับ
ครับ ยังได้เชียร์ได้ชมได้เชียร์อยู่
ยังไงก็เผื่อเงินไว้พรุ่งนี้ด้วย
พรุ่งนี้เป็นของวันพรุ่ง
ครับนี่หมายเลข 19 นะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับ น้องหมิวนะครับ และสาวงามคนสุดท้ายในการประกวดในวันนี้นะครับหมายเลข 20 นางสาวณัฐนิชาเหียนชาศรีนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลอีหล่ำส่งเข้าประกวด ไม่รู้ว่าได้ธิดาดอกลำดวนแดงมาหรือเปล่าครับคนนี้
ตำบลอีลำอยู่ตรงไหนคะกองเชียร์ อยู่ข้างเวที
โอ้โห อยู่ข้างเวทีนี่เองนะครับ
นะคะ ค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับผมคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วขอเสียงเชียร์ดังๆขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณสำหรับการ ชื่นชอบชื่นชมนะครับสาวงามของเราชาวอุทุมพรพิสัยของเราทั้ง 20 ท่านนะครับ
ครับ
วันนี้
ก็เห็นใจสาวงามของเรานะครับพื้นเวทีไม่ค่อยเรียบนะครับ
ครับผม
คณะกรรมการก็คงจะเห็นใจสาวงามของเราอยู่นะครับเพราะใส่ส้นสูงน้องๆหลายคนก็เป็นการประกวดครั้งแรกด้วยนะครับ
ครับ ครับผม วันนี้เรามีความภาคภูมิใจนะครับเราชาวอุทุมพรพิสัยนะครับและเป็นที่หนักใจให้กับทางคณะกรรมการด้วยเพราะว่าสวยกันทุกคน
ใช่ครับสวยกันทุกคน
คณะกรรมการ วันนี้เรามาร่วมชมร่วมเชียร์
กองเชียร์จากตำบลอีหลำนะคะ
ครับผมโอ้มาเยอะนะครับทั้งตำบลนะครับ
มา ทั้งตำบลเลยค่ะ
และก็ไปเกณฑ์ตำบลใกล้เคียงมาอีก
เสี ยเงินไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าท่านนายกและท่านกำนันค่ะ
เสียเงินไป ว้าว
เราพูดตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้าย
ถูกต้องค่ะ
เอา เราเชื่อมต่อเลยนะครับเราเพราะว่าคนแรกได้พักแล้วเราเชื่อมต่อเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ต่อไปเราจะประกวดในรอบที่สองคือรอบแนะนำตัวนะคะ
รอบที่สอง ครับผม
ครับผม สาวงามหมายเลขหนึ่งเตรียมตัวได้เลยนะครับ
เตรียมตัวได้เลยนะครับ1 2 3นะครับเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวได้เลยนะคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่านางงามของเราจะไปเดินสายประกวดอีกเวทีหนึ่ง
ค่ะและก็ในรอบที่สองดอกไม้เตรียมได้เช่นกันนะคะ
เตรียมได้นะครับ
ค่ะ จับจองดอกไม้ได้เลยนะคะในรอบที่สองจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ พี่เลี้ยงดูน้องๆนางงามด้วยนะคะ
เห็นใจนางงามของเราหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งกำลังใจเชียร์น้องๆด้วยนะครับเพราะเวทีนี้เป็นเวทีแรกจริงๆสำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับเป็นการประกวดครั้งแรกก็เดินระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบนะครับ ขอความเห็นใจจากคณะกรรมการด้วยนะครับ กับรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับสำหรับผู้ประกวด 20 สาวงามของเรานะครับทั้ง 20 คนนะครับ ตอนนี้ก็คนสุดท้ายกำลังเดินไปให้คณะกรรมการได้ชมความงามใกล้ๆนะครับ